ดอกไม้งามดอกเข็ม งามงาม สวัสดีจ้าแพนครับทุกคน ยายจ้าแม่กะพาม่วนเด้อจ้าเด้อ คลิปที่สองของยายเด้อจ้าเด้อ เจ้า จังไรเจ้าหมานบอเห็นบอ เออพอแล้วนะ
สองดอก
เออ
สวัสดีครับ
สองดอกเงียงกันเด้อจ้าเด้อเฮ้ยนี่นี่
งามๆเลยพี่น้อง
ดอกงามๆเด้อจ้าเด้อ งามงาม เออสองดอกแหลกแหกหมานเด้อจ้าแฟนครับทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้า
เด้อพี่น้อง สองดอก
เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าสองดอกงามงามเออ
อืองามงาม
นี่
เด้อพี่น้องเด้อ่
นี ปาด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 พี่น้องปาดปาดเฮ้ยเนาะมาเด้อพี่น้องเอ้ยอู้มวนมวน เฮ้ยหมานหมานหมานเห็ดไข่เขียวรัวรัวไปเลยมือนี่ เด้อจ้าเด้อ ไปถือกระตาไปกับตาทองเด้อจ้าเด้อบัดไปลุยเลย อืม จุ่มหนึ่งอุ้ยสองจุ่มพุ่นนะโอ้ยข่อยข่อยเห็นแต่ตัวนี้ สองจุ่ม
มันยังกินพี่
ไห อยู่ใกล้ๆกันเด้อจ้าเด้อนี่ ดอกงามๆเห็ดไข่เขียว แม่ยังเท้า
ปลูกแดงอยู่
พอกินแล้วเด้อจ้าหมูหนึ่งเด้อจ้า หมูน้อยๆหมูน้อยบ่เท้า
บ่ บ่ได้ดอก หมูบ่ไง
สองดอกได้สอง
หมูบ่ไงดอกพี่น้อง
อืมสองดอกเด้อจ้านี่
งามเลยพี่น้อง
งามงาม
สวยๆตาตาแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย เอ้ยหักมาเท้า
หาความงามเด้อพี่น้อง
เอ้ยหมานหมานหมานแล้วเด้อจ้า ไกลๆกันบุญเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่เด้อพอแล้วเด้อจ้า นี่งามเห็นบ่ นี่ นี่ งามงามเก็บบ่นี่ เก็บทางนี้จ้าเด้อ
อืม
นี่ โอ้โหเอาดีๆเป็นหยังเสาได้เลยหักมันนำแม่
งามๆเด้อ โอ้ยได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
อุ้ยปาดเอาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปาด
พอแล้วสิเฮ้ยนี่นี่หมูนี่หน่อยเลยโยมันน่าจะพอหมูใหญ่ๆเนาะ นี่ ไงเท่าไงเอื้อ เอื้อ นี่ พี่น้องมานมานมาน นี่เด้อจ้าเด้อ นี่
นี่เนาะ
ค่อยง่ายค่อยง่ายเดี๋ยวจะได้ก่อนค่ำเอือ นี่นี่
งามเลยพี่น้อง
มารัวๆไปเลยมือนี้เฮ้ย นี่ เห็ดปวกแดงด้วยจ้าเด้อ
งามเลยพี่น้อง
งาม นี่ เออ งาม ง่ายมูใหญ่มูจังเลย เอาเอา เอา นี่ นี่ ชมยาวๆไปเลย หมูนี่
แดงเลย
<laughs> จุ่มหนึ่งด้วยจ้าเด้อ
ขึ้นมาที่ไหน
เห็ดไข่เขียวงามๆ
ค่อยเขียว
น้ำหมากงามๆด้วยจ้า นี่ เห็ดน้ำหมาก ด้วยจ้า เห็ดข้าวแป้ง ฮะ ข้าวแป้งงามๆขี้เถ้าด้วยจ้านี่ นี่ดอกใหญ่ๆงามๆ ด้วยจ้าเห็ดไข่เขียวด้วยจ้าดอกหนึ่งงามๆ จ้า
ไข่เขียวพี่น้อง
ไข่เขียวดอกงามๆนี่ใกล้ๆกันเลยจ้าเด้อนี่ดอกหนึ่ง
ดอกนี้พี่น้อง
เดี๋ยว เขาเก็บ เอออันที่สองใกล้ๆกัน
สองดอกเลยพี่น้องโอ้
ไห
สองดอก
ไห ไหเถาอุ้ย เก็บเถาเก็บไห อุ้ยค่าค่าค่า
ของเครือของเครือ
ของเครือเถา
โอ้ยน้องตั้งแต่ที่เห็นเลย
เออ
มันสวมไว้
เออไห ไหเถาไห
นี่ นี่
นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่จุ่มๆเออเอาก็เออจุ่มๆนี่
นี่เด้อพี่น้องนี่เอาตัวนี้ก่อน
งาม
เด้อพี่น้องเด้อ
ๆอืม เอองามๆ เอาดอกงามๆดิจ้าเด้อนี่เห็นบ่บ่ พอแล้วพี่น้อง เอา
เฮ็ดขี้เถ้าเด้อพี่น้อง
พอเฮ็ดขี้เถ้าเลยดิจ้า แกงแซ่บแซ่บหวานหวานเด้ เฮ็ดขี้เถ้า งามงาม เก็บเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่าเนาะ
มาแดง
เฮ็ดน้ำหมากแดงด้วยจ้า ปวกดอกเดียวด้วยจ้าเด้อนี่
ดอกเดียวเด้อพี่น้อง
อืม ไป
นี่เป็นละ
บ่เห็นบ่ถือนั่น ขอยเอาถ่ายแต่เห็ดปวกดอกเดียว
อืมพี่น้อง
ดึงออก
งามเลย
อืม หวานเด้อจ้าเด้อนี่ อุ้ยเอาบ่ได้ดอกเฒ่า เออนี่อุ้ยมันเอาได้อยู่เนาะ
เอาแล้ว
นี่นี่เอ้าเห็ดปวกหวานแสบๆได้อยู่เด้อจ้าแข็งอยู่ <laughs> ย่างจนผ่าแตก <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่าดอกหนึ่งเด้อจ้านี่ ดอกงามๆเห็ดโพน มันห่างเลยจ้านี่มันสวยแล้วมันก็ห่าง เก็บพอแล้วเด้อดอกหนึ่งเห็ดไข่
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดไข่เขียวคือมันเป็นเหลืองเหลือง <laughs> งามๆเนาะ
แหละมันเหลืองคือหอม
เออนั่นเด้ดอกนึงเห็นบ่เนี่ย
ตัวนี้มันเน่า
มันเน่านะ ดุดมับมับมับเฮ็ดหยังละเฒ่าดุดเอามาเอามัน เออลม
ไข่เขียวพี่น้องขาอ่อนเลยมึง
โอ้ย สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บเออ
ไข่เขียว
เก็บออกมานี่เจ้าจุ่มหนึ่งเห็นบ่
ไม่อยู่ใส่อุ่นนั่นนะ
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นแล้วพี่น้อง
นั่น จุ่มงามๆเลย เออ
ฝนตกใส่เปียกหมด
เออ งาม ปาดอ่านี่ดอกหนึ่ง ดอกเป็นหมูบ่ โอ้นี่ได้ดอกหนึ่งบอกใหญ่ น้องเอ้ย เห็ดหวานด้วยจ้าเด้อ นี่เห็นบ่นี่ นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆด้วยจ้า โอ้ย
ปวก
ปวกไรเลยล่ะ
ปวกไตโอ้ย มาหาดินด้นพี่น้อง้
เก็บเถาโอ ย เล่นเลยไรไร
อีกดอกนึง ดอกนึงครับ ลูกก็ลูก โอ้ยฟางปากกันเลยพี่น้อง
โอ้ย
ปากออกปากโวแล้วลูกเหรอ
จู อืม อืม
ออกวันแขววังนี่พี่น้องดีดอกนึง
เห็ดไข่เขียว เห็ดผึ่งด้วยจ้างามงาม ผึ่งเขากำ บ่พี่น้องนั่นเห็ดขี้เถ้า แกงแสบหวานหวานเหมือนน้ำอ้อยเหมือนน้ำตาลไก่มด
ขี้เทาด้วยพี่น้องดอกนึง เหมือนน้ำตาลใกล้มดเลย หมดกระเจาะเจ็บเลยเนาะพี่น้อง
อืม เห็ดปวกดอกหนึ่งด้วยจ้า เห็ดปวกไม่ห่างหรือแม่ไม้
บ่หมายดอกพูนดอกหนึ่งตักเถลอยู่พู
หาย หายเขาหาย
โอ้
จ้า ไกลๆกันเลยจ้า เห็ดปวกบไดจีบเห็ดปวกแดงก็จีบเห็ดปวกนี่แหละเจ้าคลิปนี้
แก้วนี่
เออนี่เจ้า
เห็ดปวกแดงกับจีนคือกัน
เออจีบแล้วเห็ดปวกแดง
อืม กลับมากินเห็ดปวกจิกจี้
นี่เห็ดปวกขาวอีก
เท้าหน่อยด้วยพี่น้องเด้อปวกจิก
ปวกจิกหน่อยนี่
ปึ๊บแท้ นี่ มันมันมัน
เห็ดโผนน้อยจูมน้อยกำลังออก งามๆไหมเท่านี่ เขาดิน ดอกงามๆดอกหนึ่งเด้อจ้า เอาตัวนี้บ่เอาดอกจ้า จูมหนึ่งเงินเห็ดผงหวานหนึ่งเด้อจ้า อุ้ยเน่าบ่เอา
เห็ดปวกดอกนึงพี่น้อง
ไห
นี่
เฮ้ย ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดปวกดอกเดียวเก็บเท่าเก็บ
เก็บไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดปวกไผ่ก็เฮ็ดปวกดอกเดียวแหละพี่น้อง
เออเอาลูกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
งามที่สุดเลยพี่น้อง
แล้วกับ
แนมหา
จังใดก็เป็นกำลังใจให้ยายยายสิไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ
หมู่ก็เลยบ่เห็น โอ้
รักนะทุกคน เสียงจะอาจป่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
มาดีก็ได้จ้า เห็ดไข่เขียว เอา
อืม
เอา
จ้าง
เปิดออกเปิดออกเอ้
นี่พี่น้อง
ยงามเนาะเถาเนาะ
เห็ดไข่เขียว
ปาดคืองามมาแท้ดอกนี่
ดอกเหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง
เออ คลิปนี้ หาเก็บ ห่างอยู่จ้าหักเก็บเด็กมาเรื่อยๆอยู่เดียวจ้าเด้อ เนาะเถาเนาะ
จ้า
อืม ให้ให้ โอ้ยบุกบุกบุก จักจุ่มแล้วเถา
ที่หาจูบละ
เฮ้ย
จูบนั่นดีกว่าแน่นอนบาท
เออกำลังออกด้วยจ้า
นี่เด้อจูบเนาะ
นี่งามๆเก็บเถาเก็บ มีจุ่มผิดพูน
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่
นี่
นี่งามๆเฮ้ย
จุ่ม ลองจุ่มพี่น้อง
นี่ ของจุ่มยังกัน เห็นบ่จ้า อืม งามงาม งามยายออกมาจากตาทองมาพ่อเลย งามงามเคี้ยวสะอุ่มเลย เท่าเลย
อุ้ยนั่น
นั่น
มันเป็นอย่างวะมือนี้วะ
<laughs>
ลองเลย
โอ้ย นางเผาว่าบุดอกบุยางามงามเลยพี่น้องเด้อ
นั่งถอยขาเด้อ
เอองามงามงาม งามเก็บเก็บโอ้ย ดอกนี่
เด้อพี่น้อง
ปาด ใหญ่งามงาม เห็ดไข่เขียว ดอกใหญ่อีกแล้ว
ดอกนึงเด้อพี่น้อง
ดอกหนึ่ง งามงามอีกแล้วเห็ดไข่เขียวป้อนมือมันเก็บได้ใหญ่เด้อ งามงามฮึเสียงผ่าห้อง พี่ห้องเอ้ยฝนจิตกมาแล้วนี่ ถึงทำถึงทำแล้วเท้า เท้าดอกหนึ่ง
ดอกนี้งามๆเลยพี่น้อง
งามดีเนาะเท้าเนาะ
จุ่มจุปุเลย
จุ่มงามๆเลย
เหลืองวู
โอ้ยขากระช้ำ
ยพี่น้องเลย ขาใหญ่
ขาสาก <laughs> แม่ งามๆเลยจ้าเด้อนี่ หลังสีเหล่ๆก็งาม เก็บเอาลูกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไปแกงแซ่บนี่ก็ดอกหนึงเด้อจ้า ที่ลังแหล่อยู่ไกลๆกันมันออกเป็นหมู่ บุกมันจะจังไหนตาทอง
โอ้ยบุกมาจะทำผมพี่น้อง
<laughs> ภูเขาจะกั้นขวางหน้าเจ้านั่นเด้เฮ็ด
เห็นหยัง
เฮ็ดลังเหล่ก็เอาเท่าเอ้ย
ใคร
ภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดก็หรือจะโดร้อนสิ่งใดพ้นก็ตกเด้อพี่น้องแอม
หลังเลย
ดอกด้วยจ้าเฮ็ดลังเหล่
จุ่มเห็ดโพนเก็บมาแต่ผลเด้อ
เออ <laughs>
ใหญ่บ่เห็นไปจักเทื่อเลยเก็บมา
เออนี่เจ้า เจอกันกันนี่เองดอกหนึ่งนี่ เฮ็ดหลังแหล่อุ้ยบ่แม่นตัวนี้เฮ็ดเขาแป้งเขาไป นอน <laughs> ลมไปลงงองเลยเห็นเขาแป้ง ยายมาหม่องนี้คือยายบ่เห็นว่าตาทองเพิ่นมาเฮ็ดแผ่แหว่อยู่
เอ้ย
เออมานมาน
ตา ตาคนหมาน
อืมมานดีเนาะตาทองมื้อนี้
หมาน
เออ
หมานดีโอ้สันมือนำ
เออ <laughs>
ดอกเดียวได้บ่
ยังเขา
เฮ็ดปวกดอกนี้พี่น้องดอกเดียว
เฮ็ดปวกหลายดอกบ่มีนะเฒ่า
พอ บ่บ่เห็นเลยพี่น้องเห็นแต่ดอกเดียว
เอาเก็บ
ดอกเดียวดอกเดียว
เออดอกเดียวก็ค่อยเก็บไปตัวแกงแซ่บคือเก่า
งามตัว งามตัวดอกเดียวนี่อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ย
เสียงผ่าห้องมาหลายหมู่เขาไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ
กินมัน
ดึงเออนั่นฮะ
เออ
งามงามงาม
โอ้งามขนาดเลยว่ะ
นี่ เห็ดอันนี้ด้วยจ้านี่ เห็ดข้าวกำ งามงามแกงแซ่บๆเสียงผ่าห้องแล้วอวยไปรถเถาอวยไปรถ อยู่กลางป่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> กำลังลุยหาเสียงผ่าห้องก็สิถอยทับ เด้อจ้าเด้อ ถอยทับพ่อเฮ็ดโพ่นเด้อจ้าเด้อใส่
ดอกหนึ่ง
เออติดกันที่เถา
อืม
เจ้าดอกละเถามันหมด
สามหนึ่งสองสามเลยพี่น้อง
เออเอาเอาเถาเก็บ
นี่เด้อ
นี่ ถอยไปหารถผ่าห้องพี่น้องเอ้ย
ให้เบิ่งดมมันก่อน
เฮ็ดโพ่นนั่นแหละเฮ้ย
หานี่ลมมันคือบ่หอม
อืมหอมหอม
หอมก็ใส่ที่หรอ อีดอกนึง
จุ่ม
จุ่มเด้อพี่น้อง
เก็บ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อให้อีก
พูด
พี่น้อง นี่มาพอเดียว ดอกงามสามอันในกัน
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเสาเก็บ อืม แต่เห็ดไข่เขียวได้ทั้งนั้นเลย พออีกแล้วใกล้ๆกันเลยสามสี่ดอก เอาเก็บ
ดอกนึงเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจุ่มๆเลยเนาะเถาจุ่มงามเนาะ
งามงาม
อี
สวยๆเลย
ดอกหนึ่งเถา ป๊าดดอกบานใหญ่มัน บ่บ่
นี่
ไห้
ใส่กัน
อุ้ยหายอยู่เถาหายอยู่
นี่
อู้อยู่ไกลๆกันเปิดเถาเปิดออกเห็นบ่พี่น้อง
เด้อเอาก่อนเด้อพี่น้อง
เก็บเถาเก็บ นี่
เสียงผ่าห้องที่นี่
หมานหมานหมาน
เด้อพี่น้องเด้อ
ปาดนี่อันนี้เลยไม่เถาอู้ยถ่าย ปาดปาดปาดเดี๋ยวปาดเก็บเอาเถาเก็บ
เก็บเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ดอกใหญ่ดอกงาม เออ อี งามงามงาม จ้าแม่อู้ นี่จูมงามๆอีกแล้ว ไก่ชหอดรถไปได้หิตะพอเนาะเถาเนาะไห้
อืม
ไห้เถาอู้ย
อุ้ย
ตาข่อยเฮ้ย งามงามงาม ตัวนี้เพิ่นว่าเห็ดคาเด้อจ้านี่ อุ้ยเนี่ยเบิ่ง เป็ดป่าอยู่ พี่น้อง โมเพิ่นหูกินยายบ่หูกินห้วยนี่เด้เห็ดโพนหนู มาทายจะได้มาถือเห็ดโพนเด้อพี่น้องงามงามนี่ บ่ ทายเห็ดให้พี่น้องเบิ่งตัวเขา อันนี้ ตัวเขาบ่กินอันนี้พี่น้องเอ้ยคันเก็บเห็ดตัวนี้นะล้นกระตาเอาไปบ่หมดดอกเด้อจ้า เตะเอาใหม่
มื้อนี้ มื้อนี้ได้
เออ
เตะใบดีแท้ๆวะมื้อนี้
เออเอา
โอ้ยแทงถึงนี้เข้าดีเลย
อืม เห็ดปวกดอกเดียวนี่เด้อจ้าดอกหนึงอีก เออเอาเอาเผาไปเถอะเจ้า จะออกไปบ่ได้ เสียงผ้าเอานี่ดอกนึง
ออกที่ละ มากองดักบัง
นี่นี่นี่ เก็บเถาเก็บ อืม นี่งามบ่พี่น้องนี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ จะออกไปเหือดจะออกไปหารถ ป้าได้เห็นจะพอเด้อจ้าเด้อนี่ พี่น้องเอ้ยพ้นมาแล้วนี่ ยายเลยออกมาทั้งอันนี้เด้อจ้าหัวทางเด้อจ้าเด้อ นี่ ยายได้หลายแล้วนี่ยายได้ เกือบเต็มกระตาคลิปที่สองของยายเด้อจ้ายายสิจบคลิปเด้อจ้าเด้อยายจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยเด้อจ้า อืมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ถ่ายยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้า วันนี้ได้เห็ดโพนรัวๆไปเลยสวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ จะ
เฮ็ดปัว
<laughs> จะคอยติดตามคลิปต่อไปเลยจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
<laughs>